Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โชว์รูม Toyota Phuket Motor นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถยนต์นะครับของค่าย Toyota นะครับสำหรับรถ Toyota นะฮะที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ Toyota Veloz นะครับผมที่เขาเพิ่งเปิดตัวกันมาสดๆร้อนๆนะฮะแล้วก็ทางโชว์รูมเนี่ยก็ได้แจ้งนะครับว่าเออเนี่ยรถที่เป็นตัวโชว์นะฮะแล้วก็เป็นรถ test เนี่ยมาถึงแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็รอก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาเอารถไป test เนาะอ่า เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูภายนอกภายในนะครับผมแล้วก็ความอเนกประสงค์นะครับของ Toyota Veloz นะครับผมรถยนต์ครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับไซส์พอดีราคาโอเคนะครับ option ครบนะครับแต่ต้องไปดูของจริงนะครับว่าเออของจริงเนี่ยเป็นยังไงบ้างสวยเหมือนที่เขารีวิวกันหรือเปล่านะครับดีจริงเหมือนที่เขารีวิวหรือเปล่านะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับรถมาจอดเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมซึ่งรถก็อยู่ตรงนี้เลยครับนี่เลยนะฮะ Toyota Veloz นะครับผมก็คือ สวยนะท่านผู้ชมว่าไม่ได้นะครับคันที่ผมได้มารีวิวในวันนี้นะครับผมก็เป็น Toyota Veloz สีขาวนะฮะซึ่ง จะต้องบอกท่านผู้ชมว่าเป็นตัวท็อปนะฮะ คันจริงท่านผู้ชมก็เออดูยาวนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้แบบใหญ่มากแค่มันดูแบบเออยาวเพราะว่ามันเป็นรถครอบครัวนะฮะเดี๋ยวอันนี้คือเดี๋ยวพาวนรอบๆคันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลง detail กันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูที่ไฟท้ายนิดนึงนะท่านผู้ชมผมอยากให้ผู้ชมดูที่ไฟท้ายนะฮะไฟท้ายของเขาก็คือสวยนะครับเพราะว่าลากยาวแต่ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะฮะอ่าเดี๋ยววนมาดู ด้านข้างนะครับก็ไม่มีอะไรนะมันก็เหมือนกันซ้ายกับขวานะฮะแต่ว่านี่ครับดูความอลังการของ Toyota Veloz นะครับซึ่ง เขาบอกว่า Toyota Veloz นะครับ Better Together นะครับใช้ชีวิตไปด้วยกันนะฮะ แน่นอนแล้วครับเป็นรถครอบครัวเนาะก็ต้องไปด้วยกันอยู่แล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนนะครับท่านผู้ชม เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับผมด้านหน้าเนี่ยก็เป็นกระจังหน้านะฮะสีดำเงานะครับผมซึ่ง ถ้าสังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยแถวๆนี้มันจะเป็นรูปคล้ายๆตัว T นะผมไม่รู้ว่ามีใครสังเกตไหมนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนตัว T อ่ะอ่าแล้วมันก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมเป็นเหมือนแบบเพชรนะครับอ่าเป็นกระจังหน้าของ Toyota รุ่นใหม่ๆนะครับก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับทำให้ดูแบบว่าบึกบึนแล้วก็ดูแบบเข้มนะฮะ เดี๋ยวไล่ไปดูที่ไฟหน้ากันบ้างนะครับสำหรับไฟหน้านะครับผมเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับพร้อมด้วย แอล อี ดี Light Guiding นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับแบบ Sequential นะฮะซึ่งตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบว่าไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะกระพริบแบบเลื่อนจากปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอ่า สำหรับไฟหน้านะครับผมยังมาพร้อมกับระบบควบคุมการเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แบบ Follow Me Home นะครับและ Leaving Home Lamp นะฮะถัดลงมานะผมก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับอ่า สำหรับไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะใส่คิ้วนะครับเป็นโครเมียมสีเงินนะครับเพื่อให้ตรงนี้ดูแบบว่าไม่ล้วนจนเกินไปเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเนี่ยข้ออย่างนี้ก็น่าจะรู้นะครับเป็นพลาสติกนะฮะส่วนด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นชุดแต่งนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสี เทานะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะฮะเป็น ไฟเบอร์นะฮะอ่าก็โอเคครับดูสวยงามดี เดี๋ยวเราไล่ไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะฮะ อ่ามาเริ่มต้นกันที่ล้อนะครับสำหรับล้อคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับจะได้ล้ออัลลอยปัดเงาสี two-tone นะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางขนาด สองศูนย์ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับอ่าสวยงามนะครับสวย สวยแหละอ่าจริงๆผมว่าสวยนะฮะ สังเกตดูขอบยางตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นขอบยางที่แบบค่อนข้างที่จะแบบเล็กนะครับเพราะว่าเป็นดีไซน์สปอร์ตนะถ้ามองง่ายๆนะฮะไม่มันเป็นรถครอบครัวที่ไม่ใช่รถครอบครัวซะทีเดียวนะมันก็ยังจะมีแบบความแบบสปอร์ตในตัวนะครับสังเกตดูจากล้อแม็กแล้วก็ขอบยางนะฮะ ไล่ขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะผมแล้วก็ยังมีไฟส่องสว่างบริเวณพื้นนะครับก็คือ foot lamp นะครับซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับผมไฟอ่ะดูที่กระจกกันมานะครับกระจกก็ กระจกตรงนี้นะครับผมก็โอเคใหญ่ชัดเจนมองเห็นนะครับที่สำคัญนะนี่เลยท่านผู้ชมเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมนี่ นี่ อ่ะท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับผมก็จะมี ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างนะครับหรือ Blind Spot Monitoring นะครับผมก็ราวหลังคานะครับผมก็จะให้มานะครับเป็นราวหลังคาสีเทานะครับตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์นะครับที่ให้เรานะครับสามารถใส่หลังคาเพิ่มเติมได้นะตรงนี้นะอ่าก็อเนกประสงค์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับสำหรับด้านท้ายเนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ไฟท้ายนะครับผมเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับซึ่งลากยาวมานะครับแน่นอนว่าต้องเห็นชัดเจนนะฮะพร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์ของ Toyota นะครับผมแล้วก็ Veloz นะฮะ ตรงนี้นะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมดสองจุดนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นสปอยเลอร์ที่เขาแต่งมาให้นะครับอ่าสวยงามเลยทีเดียวเดี๋ยวไล่ไปดูที่ด้านบนสักนิดนึงนะครับผมก็จะมี ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับผมก็มีมาให้นะฮะแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามก็คือตรงนี้เลยนะฮะ อ่าข้างบนนะครับผมก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแล้วก็ shark fin นะครับนู่นครีบฉลามนะครับด้านบนมาให้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับว่าฝาท้ายของ Toyota Veloz เนี่ยครับเปิดยังไงเตะได้ไหม อ่าไม่ได้นะครับเพราะว่าผมมีกุญแจอยู่นะเดี๋ยวให้ดูกุญแจก่อนนี่กุญแจเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาของกุญแจ อ่านะฮะ นี่คือหน้าตาของกุญแจนะฮะซึ่งมันไม่มีปุ่มอะไรนะนอกจากปุ่มล็อก unlock นะฮะซึ่งมันก็ก็เตะไม่นะครับท่านผู้ชมนี่ให้ดูก่อนมันก็คือจะต้องเปิดแบบไหน แบบนี้นะครับอ่า โอเค เปิดออกมานะครับท่านผู้ชมที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้แบบพับเบาะใช่ไหมฮะ มันก็เนี่ยมันก็วางของได้แค่นี้ครับ ก็จะมีถาดหลุมตรงนี้นะฮะที่ไว้เก็บของเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้ ส่วนตรงนี้คือคืออะไรก่อน ไม่รู้ อะไรไม่รู้ผมจะไม่พูดนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คืออ๋ออุปกรณ์นะครับซ่อมรถอ่าโอเค เราหาล้อยางอะไหล่กันก่อนอยู่ตรงไหนแป๊บนึงนะครับ ผมขอก้มไปดูข้างใต้นะฮะอ๋อนี่ไงท่านผู้ชมสำหรับยางอะไหล่นะครับ เป็นอยู่ตรงนี้นะนี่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 นะฮะเดี๋ยวลองมาดูนะครับ ว่าพับเบาะเป็นยังไง ผมจะลองดึงตรงนี้ดูอ๋อนี่นะครับท่านผู้ชมมันเลื่อนได้แต่ว่ามันจะต้องขออนุญาตเปิดของเขานิดนึงนะฮะนี่มันมีสลักตรงนี้นะครับ ดึงนะครับ มันแบบนี้นะ แล้วก็ พับไปข้างหน้าอย่างนี้ได้เลย น่าจะเป็นทั้งสองฝั่งนะครับท่านผู้ชม ก็คือดึงก็พับไป อ่า จริงๆมันลาบมันลาบอ่ามันลาบได้นะครับ ก็สามารถเก็บของได้เพิ่มเติมนะฮะ ซึ่งตรงนี้เองก็จะมีเอ่อที่ใส่แก้วนะฮะท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับตรงนี้ใส่แก้วแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าน่าจะวางแบบได้ไม่ค่อยโอเคหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบว่ามีล็อกหรือว่าอะไรยึดไว้นะครับ อ่า ก็หาอะไรที่มันพอดีพอดีเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ชาร์จไฟนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะฮะ ก็ชาร์จได้ อ่า นี่ลองเปิดให้ดูเลยนะ โอเคนะครับ คนนั่งหลังก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่ชาร์จมือถือนะครับ มีนะ อ่า โอเค นี่ก็เป็นนะครับ ดีไซน์นะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังรวมไปถึงที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะฮะผู้โดยสารนะครับ รวมถึงเบาะผู้โดยสารตอนกลางนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวไปกันเลยฮะ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ นี่นะครับ พอเข้ามาข้างในเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผมกดปุ่มสตาร์ทนะฮะ แล้วก็จะดูนะครับ หน้าจอตรงนี้นะ มันโอเคไหมอ่า ดูนะฮะ นี่นะครับ welcome นะครับ แล้วก็โอ้โห อันนี้คือราคารถแปดแสนกว่าบาทนะครับ โตโยต้าเขาให้มาขนาดนี้นะฮะ ซึ่งมันโอเคมากท่านผู้ชมดูดิ อืมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาไล่กันทีละส่วนเลยนะครับ เริ่มจากตรงพวงมาลัยนะฮะ เป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะครับผม อี พี เอส ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ สูงต่ำแล้วก็ใกล้ไกลนะครับ ก็คือกดลงมานะครับ ก็เดี๋ยวหาก่อนนะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ อ่านี่นะฮะ กดลงมานะครับ สูงต่ำนี่นะครับ เลื่อนได้นะ แล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ นี่นะ อ่า เอาตามความสะดวกท่านผู้ชมนะครับ แต่ผมก็คือจะกดไว้แบบนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นหนังนะครับ น่าจะหนังแหละท่านผู้ชมตรงนี้ อ่า ก็เนาะตามราคานะครับ โอ้ยตรงนี้จะต้องขอชมว่าตรงนี้คือทำแบบได้โอเคมากนะฮะ ปุ่มนะครับ ตรงนี้นะฮะ ปุ่มมัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับ ผมก็มีอย่างครบครันนะฮะ อ่า ตรงนี้ทั้งสองฝั่งนะฮะ อ่าเดี๋ยวไล่มาดูตรงนี้บ้างนะครับ ตรงหน้าจอนะฮะ ตรงหน้าจอนี้คือน่าจะเป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับ เพราะว่านี่ท่านผู้ชมดูเลย นะฮะ การวางหน้าจอของเขาก็คือ โอเคนะ ตรงนี้เออดู modern นะครับ ไม่เหมือนกับอีกรุ่นนะฮะที่ นะฮะก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน อืม สำหรับหน้าจอนะครับผมก็ เก้า นิ้วนะฮะ การ touch กันอะไรก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ก็ดีกว่าในหลาย ๆ รุ่นนะฮะ ก็อืม เนี่ยการทำงานอะไรก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวต่อมานะครับ ก็ไล่มาดูนะครับ ว่าตรงนี้นะครับมีอะไรบ้าง ก็จะมีช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์สองช่องนะฮะ เดี๋ยวนั้นนับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะผมก็จะเป็นควบคุมแอร์นะครับ ไม่ได้แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ก็จากง่ายๆว่า ต้องควบคุมจากด้านหน้าแหละฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม start นะครับผม แล้วก็จะเป็นหัวเกียร์นะครับ อันนี้ก็ปกติเนาะตามสไตล์โตโยต้านะฮะ และตรงนี้ที่สำคัญเลยนะครับผมมีปุ่ม auto brake hold นะฮะ และมีไฮไลท์ด้วยท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ปะ นี่ อ่าเขามี ambient light นะฮะ เออ ราคาเท่านี้มี ambient light ด้วยนะครับ แต่ว่ามีสีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็คือสีน้ำเงินเนาะ อ่า เดี๋ยวไล่ไปดู ตำแหน่งอื่นๆกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับยังไม่จบ ตรงนี้เลยนะครับ มี wireless charger ด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวเราจะลองเอาโทรศัพท์มาวางดูนะครับ อ่า wireless charger นะวาง อ้าว นี่นะฮะ ก็ชาร์จได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ชาร์จเร็วหรือเปล่านะฮะ ส่วนจุดชาร์จอื่นๆนะครับ ถ้าไม่ชาร์จตรงนี้นะครับ ก็จะไปชาร์จอีกที่หนึ่งนั่นก็คือ ผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือเอ่อคนนั่งข้างคนขับนั่นแหละอ่ะก็คือจะต้องแบบว่าเสียบสายกันระโยงระยางไปหมดนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์แบ็กนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วเช่นเดียวกันนะครับ สะดวกสบายมาก เพราะว่าตรงนี้เนาะจากที่ผมบอกไปคือเขาเอ่อเอา wireless charger เนี่ยมาวางแล้วก็เลยที่วางแก้วอ่ะก็เลยไม่มีแล้ว ส่วนตรงนี้ก็มีอะไรอ่าที่วางของก็นิดนึงนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะมีเอ่อช่องชาร์จไฟเหมือนเดิมนะอ่าก็เพิ่มขึ้นมาก็คือชาร์จกันอลังการงานสร้างนะฮะปิด อ่ามาดูที่กระจกนะครับ กระจกตรงนี้ก็ ไม่น่าจะใช่กระจกปรับแสงอัตโนมัติแล้วผมว่าแล้วก็จะมีไฟนะเฮ้ยท่านผู้ชม มีไฟ แอล อี ดี ด้วย เออ มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ตรงนี้ส่วนตรงนี้นะครับมาดู อ้าว อ้าวแล้ว กระจก <laughs> กระจกไปไหนอ้าวตอนนี้มีกระจก ท่านผู้ชม มีกระจก เฮ้ยมีกระจกแล้วมีไฟให้ด้วย แต่ว่ามันเข้าติดมาอยู่นะก็เอาไม่ได้แล้วเอา แล้วก็คือคนข้างๆก็คือแต่งหน้ากันไปสนุกสนานเนาะแต่ว่าฝั่งคนขับก็คือขับรถไปนะฮะไม่ต้องดูกระจกใดๆเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับอ่า ส่วน ด้านหลังนะครับผมก็ นี่นะครับท่านผู้ชมก็จะมีที่วางแก้วสำหรับด้านหลังไว้นะฮะ มันวางได้จริงเหรอวะมันดูเล็กๆนะตรงนี้อ่ะก็เอาวางได้แล้วฮะก็ประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูผู้โดยสารตอนกลางกันบ้างนะครับตอนนี้นะครับผมก็เข้ามานั่งในเบาะของผู้โดยสารตอนกลางนะครับเดี๋ยวมาดูความอเนกประสงค์ของรถคันนี้บ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยว ให้ดูเนี่ยก่อนเลยท่านผู้ชมขึ้นมาก็คือเห็นเลยนี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมเออนี่คือช่องแอร์นะครับสำหรับผู้โดยสารตอน ตอนกลางนะมันน่าจะไปข้างหลังได้ไหมน่าจะไปแล้วมั้งแต่ว่าคือ อ่ะอันเนี้ยเห็นไหมมันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วอันนี้คือคืออ๋อแอร์มันมาอย่างนี้ คือแอร์ออกมาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนนี้ไว้แอร์มันก็น่าจะอ่ามันก็น่าจะไปแบบอย่างเงี้ยเลยอะไปถึงข้างหลังไหมเออใช่แต่ถ้าเกิดว่าเอาลงมามันก็จะแบบโดนอันนี้แล้วมันก็จะหันมาที่เราซึ่งท่านผู้ชมลองดูผมนะ นี่นะถ้ามันไปอย่างเงี้ย ถ้ามันถ้าเกิดว่าผมเปิดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเปิดอย่างนี้อยู่นะ เอาไม่สิถ้าปิดไปแบบเรียบๆนะมันก็จะไปแบบนี้เลยข้างหลังแต่ถ้าเกิดว่าผมอ่านี่นะลองดูก่อน เดินลงมานิดนึง ดันลงมา มันไปไหนปะ เออมันก็โดนนั่นแหละ แต่ว่ามันก็มันก็โดนน้อยครับท่านผู้ชมคือมันโดนยังไงวะ เออ อ๋อมันต้องนั่งอยู่แบบนี้ท่านผู้ชม มันก็ต้องนั่งอยู่แบบนี้มั้งเออแต่ว่า เออมันก็โดนนั่นแหละเอออ่ะมันก็โดนเนาะอืม โอเคครับไม่เป็นไรเรื่องแอร์โตโยต้ายังไงเขาก็ ทำมาเย็นอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ก็งงอยู่ว่าเออมัน มันยังไงวะ เออมันโดนอยู่แล้วมั้งอ่ะนี่นะครับก็เป็นปุ่มนะครับเพิ่มระดับความแรงของแอร์นะครับอันนี้คือปิดเนาะหนึ่ง สอง อ่าก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะผมก็จะเป็นไฟนะครับสำหรับห้องผู้โดยสารตอนกลางนะฮะอุ้ยเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยอุ้ยเลิศอยู่นะ อ่าส่วนตรงนี้นะฮะก็เป็น มือจับนะครับเออยังดีที่ให้มือจับนะแต่ว่าฝั่งของผู้ขับนะครับตรงนี้ไม่มีนะท่านผู้ชมไม่มีเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูอเนกความอเนกประสงค์ของรถคันนี้กันบ้างนะครับตรงนี้ก็จะมีนี่นะฮะ ช่องช่องชาร์จนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ยู เอส บี เอ นะฮะอ่าสองช่องเนาะ อ่าโอเคส่วนข้างหลังก็จะมีตรงนี้นะครับก็จะสามารถใส่ของได้นะครับผมเลือกให้ดูเลยดีกว่า อ่านี่ใส่ได้นะอ่าสำหรับการขยับสรีระข้างหลังก็คือ นะครับดันเข้าเข้าออก ก็คือการดันเข้าออกนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่สำหรับตรงนี้นะครับก็คือดันการดันเข้าออกนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ประตูนะครับแผงประตูก็ปกตินะครับผมก็จะมีมือ เปิดประตูนะครับผมแล้วก็นี่นะครับที่จับตรงนี้นิดนึงนะตรงนี้บุนุ่มนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วนะฮะก็น่าจะวางได้แล้วตรงนี้ก็จะมีอีกนิดนึงนะฮะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับส่วน ด้านหลังเมื่อกี้นะครับก็ให้ดูแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะท่านผู้ชมอ่า สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นที่วางแขนหรือเปล่าเอาเอาเอาออกไงวะ เฮ้ย ท่านผู้ชม อ๋อมันออกอย่างนี้วางก็วางแขน เออมันสูงเลยนะเนี่ยดู คือมัน มันสูงเลยนะฮะท่านผู้ชมนี่ ผมว่าเอาวางไว้เหมือนเดิมมาดีกว่าที่ เพราะมันนั่งไม่ได้ไงตรงนี้เหมือนมันยกสูงขึ้นมานิดนึงอะแล้วมันก็จะนั่งได้ไงติดอันนี้ไง ติดตรงนี้แล้วแล้วก็ติดตรงนี้นะฮะเบาะก็จะเป็น ตัวนี้เหมือนกำมะหยี่นะท่านผู้ชม texture มันตัวนี้ก็จะเป็นหนังนะฮะแต่ว่าตรงนี้ก็คือ เอออย่าไปนั่งมันเลยเนาะอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อรรถประโยชน์ต่างๆเนาะอ่า เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับ Toyota Veloz คันนี้นะครับผมเอาจริงๆอ่ะคือจะบอกว่า มันสวยนะครับมัน คือถามว่ามันมันโอเคไหมมันโอเคนะครับแต่ถามว่าโอเคที่สุดไหมมันก็ไม่ได้โอเคที่สุดหรอกเพราะว่ามันก็มีบางจุดที่แบบว่า เออ คืออะไรยังไงนะคืออย่างเช่นตรงเนี้ย มันไม่สวยอ่ะสำหรับผมมันไม่สวยอ่ะแต่ล้ออะไรอย่างเงี้ยให้มาโอเคเส้นสายต่างๆของรถโอเคนะฮะ ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยทุกอย่างคือโอเคสำหรับผมนะอ่าก็คือ คือมันแบบวางมาได้แบบโอเคครับโตโยต้าเขาดีไซน์ข้างหน้าโอเคผู้โดยสารตอนกลางก็คือ คือ นะคือช่องแอร์ก็แบบประมาณว่าคือ นะ แต่ถามว่าเออนั่งได้ไหมมันก็นั่งได้ครับแต่ว่าถามว่ามันสะดวกสบายไหมก็อันนี้ก็ต้องมาลองเองนะครับแต่โดยรวมอ่ะสิ่งที่มันโอเคมากๆเลยนะครับนั่นก็คือระบบ Toyota Safety Sense นะฮะรถยนต์ราคา แปดแสน กว่าบาทเนี่ย Toyota เขาให้ระบบ Safety Sense มานะครับคือค่อนข้างที่จะครบครันเลยซึ่งตรงนี้ผมมองว่า Toyota เขาแบบปรับใหม่นะครับเอาใจผู้บริโภคนะครับที่อยากได้ระบบความปลอดภัยนะครับสำหรับรถครอบครัวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งไปนะครับซึ่งเขาก็อัดเข้ามาอย่างแบบว่าเต็มที่เลยนะครับสำหรับคนที่แบบบ่นว่าเอ้ย Toyota ไม่ค่อยให้แบบระบบ Safety Sense อะไรมาเลยครับตัวนี้ให้มาแล้วนะจ๊ะและตัวอื่นที่กำลังจะเปิดตัวใหม่หรือว่ารุ่นที่กำลังจะปรับโฉมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้มาอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่สนใจนะครับผมก็ลองแวะเวียนกันไปได้นะครับที่โชว์รูมโตโยต้าใกล้บ้านท่านนะครับซึ่งผมคิดว่ารถทดลองขับหรือว่ารถโชว์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูไว้ทดลองขับกันแล้วนะฮะหรือท่านใดที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็แวะกันมาได้ที่โตโยต้าภูเก็ตมอเตอร์นะครับผมก็มีรถให้ทดลองขับนะครับก็คือคันนี้เลยนะ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและก็การรีวิวต่างๆในช่องผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย